วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาประกอบปั๊มน้ำติดตั้งใส่ ข้อต่อแล้วก็ เช็ควาล์วสวิง มันมีผลยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยการประกอบ ปั๊มน้ำตัวเนี้ย แรงครึ่งเราก็ซื้อสายไฟ แล้วก็ปลั๊กไฟ สายไฟเลือก เอาใหญ่ๆหน่อยมันจะได้ดึงกระแสไฟได้ดีก็คือ นี่เลยครับ2 คูณ 2.5 แล้วเราก็ใส่วาล์วเกลียวใน1ตัว เป็นข้องอ เหล็ก แล้วก็เช็ควาล์วตัวหนึ่งเช็ควาล์วนี่คือ เวลาน้ำมันไหลย้อนกลับเนี่ยไม่ให้ใบพัดพัง แล้วเราก็มีเช็ควาล์วตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ต่อเวลาน้ำมันออกฟึบเวลาปิดน้ำมันจะได้ไม่กระแทกพัดลม เราก็จะขันนี่ แล้วก็ต่อระบบสายไฟ เนี่ยครับ ปั๊มน้ำผม ตัวเนี้ย คราวนี้เราจะมาทำโครงกัน ทำโครงรับกัน ยึดเกาะกันขโมยกัน เราก็พร้อมที่จะติดตั้งปั๊มน้ำแล้วครับประกอบได้สำเร็จ ทำกันฝนล็อกกันขโมย ให้มันดีนิดนึง เดี๋ยวลุยกันเลยมีปูน การต่อเช็ควาล์ว ดูลูกศรครับลูกศรจะต้องวิ่งเข้าหาปั๊ม เวลาเราเปิด น้ำมันจะต้องไหลออกตรงนี้เนี่ยถ้าใส่อย่างนี้คือผิด เราลองเปิดดูน้ำจะไม่ไหลออก เราก็จะมี ตัดเศษ1นิ้วข้องอ1นิ้วแล้วตัดเศษแล้วมาข้องอแล้วก็ตัดเศษ แล้วก็เข้าปั๊มครับ อย่าลืมตัวนี้เป็นขาดนี่คือการต่อ แล้วก็ใส่วาล์วสวิง ต่อใน1นิ้วเศษ โค้ง1นิ้วเศษแล้วก็มา3ทางออก4หุนแล้วก็ต่อวาล์วไว้ใช้น้ำ แล้วก็เศษมาแล้วก็มาข้องอแล้วก็ไปสายเมนเลย จะเปิดแนว8กองนี่ เกือบครึ่งถังครับ ประมาณครึ่งถังแล้วเราจะเปิดที่เหลือเราจะเปิดไปทางนู้นอีกครึ่งถัง ก็พอดีชุ่ม ที่คำนวณไว้ เนี่ย ก็ระยะขนาดนี้ก็ดี น้ำมันไม่กระเด็น ดูรัศมี มันไม่กระเด็นแรงเกินไป เวลานั้นก็จะมีหลักมาปัก หลักสปริงเกอร์ให้มันตึงกว่านี้ ให้มันได้ตรงกว่านี้ ปลายหัวแถวครับ การเหวี่ยงของมัน ก็ถือขนาดนี้ว่าต่อวันนั้นก็ถือว่าชุ่ม ขนาดนี้น้ำต่อน้ำครึ่งถัง 500 ลิตร จะมองกลับไปด้านนี้ ทางนี้ เดี๋ยว ยังไม่ถึงครึ่งถังเลยนะครับ นู่น เราก็จะลองน้ำไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันตอนนี้เหวี่ยง8กอง กองละ2หัว รัศมีการสาดน้ำ ก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่ มันไม่ไกลโพด มันก็8กองนี่ผมจะเปิด ครึ่งถัง 500 ลิตร 8กองนี่ชุ่มพอดี การเหวี่ยง2หัว 2หัว 2หัว ไม่แรงมาก รัศมีอยู่บนปลวก ถือว่าใช้ได้ ไวกว่าที่ผมคิด ไม่ถึง30นาที 15นาที ก็ชุ่มแล้วครับ 2หัวนี่ ดูการเปียกของดิน 15 นาทีต่อวันหนึ่ง เรามาดูหัวแถวกัน นี่ถือว่าชุ่มไหม ยังไม่ถึง15นาทีเลย นี่หัวแถว รัศมีการเหวี่ยงไม่แรงมาก คุมกองดินพอดี แล้วเราก็คุมฟาง ถือว่า หมดถังพอดี 30 นาทีกว่าๆประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเกือบ เกินหน่อยนึงครับ เนี่ยหมดถังพันลิตร และชุ่มพอดี ทุกหลุม ฉันก็จะเอาฟางเนี่ยมาคุมดินไว้ก่อน เอาไว้ให้มันได้ความชื้นเวลาฝนตกหรือสปริงเกอร์แล้วปล่อยน้ำมันจะได้เก็บความชื้นไว้ก่อน และกันรุ่นกันหญ้าขึ้นพร้อม แล้วกันดินทรุดเนี่ยมันจะช่วย หลังจากนั้นฉันก็เปิดน้ำ ลดดอกเด็กแกให้มันชุ่ม ฟางมันจะได้ไม่กระเด็นหนีปลวกนะแกดูรัศมีมันตัวนั่นนะ พอดีเลย บนปลวก